สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิชรา ใหญ่สมบูรณ์นะคะ เป็นนิสิตปริญญาโทคณะพยาบาลศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ดิฉันมาในนามของผู้วิจัยนะคะ โดยทำการวิจัยเรื่อง ผลของโปรแกรมการรับรู้สมรรถนะแห่งตน ร่วมกับการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ต่อความร่วมมือในการรับประทานยาของผู้ป่วยหลังปลูกถ่ายไตค่ะ โดยการวิจัยครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลของโปรแกรมการรับรู้สมรรถนะแห่งตน โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนและหลังได้รับโปรแกรมนะคะ และเปรียบเทียบผลของโปรแกรมนะคะ การรับรู้สมรรถนะแห่งตนโดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ กับกลุ่มที่ได้รับโปรแกรมและกลุ่มที่ได้รับการพยาบาลปกติค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเกตนกลาภประสงค์นะคะ
ขอให้คุณเกศกนกนะคะ ช่วยบอกชนิดของการที่ปลูกถ่ายไต แล้วก็ระยะเวลาภายหลังการปลูกถ่ายไตของตนเองค่ะ
หนูปลูกถ่ายไตชนิดที่ได้รับไตบริจาคจากผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ แล้วก็ปลูกถ่ายไตมาประมาณหนึ่งปีแล้ว ก็คือตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ขอให้คุณเกศกนกค่ะ ช่วยบอกชนิดของการรับประทานยากดภูมิคุ้มกันของตนเอง ปริมาณยาและเวลาของการรับประทานยากดภูมิคุ้มกันของตนเองค่ะ
เอ่อตอนนี้รับประทานยากดภูมิอยู่สามตัวค่ะ ก็คือตัวแรกจะเป็นโปรกราฟสามมิลลิกรัมอะค่ะ สามเม็ดเช้าแล้วก็สามเม็ดเย็นค่ะ เอ่อตอนแปดโมงเช้าแล้วก็ตอนสองทุ่มค่ะ แล้วก็เซลเซปตอนแปดโมงเช้าแล้วก็ตอนสองทุ่มเหมือนกัน สามเม็ดเช้าแล้วก็สามเม็ดเย็นค่ะ แล้วก็ตัวเพนิซิลลินกินหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าค่ะก็ตั้งแต่หลังผ่าตัดปลูกถ่ายไตมาใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่วันแรกเลยเราก็จะรู้สึกว่าเราก็ยังจะยังเหมือนปัสสาวะไม่ออกอะค่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกเจ็บมากเลยตอนครั้งแรกที่เราได้รู้สึกว่าเราปัสสาวะ ตอนที่ฟอกไตหนูก็จะไม่ได้แบบมีปัสสาวะเลยอะค่ะ มันทำให้ตอนที่เรามีปัสสาวะครั้งแรกทำให้เรารู้สึกเอ่อรู้สึกเขาเรียกว่าทรมานนิดนึงอะค่ะ แต่พอเราเริ่มปรับตัวได้กระเพาะปัสสาวะเราเริ่มขยายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วเราก็จะเหมือนกับเอ่อเก็บปริมาณของปัสสาวะได้มากขึ้น แล้วก็จะฉี่ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้มันแบบฉี่ได้มากขึ้นก็คือการดื่มน้ำเยอะๆ อย่างน้อยวันละสามลิตรนะคะ มันจะทำให้ฉี่ของเราเนี่ยมีสุขภาพดีอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ การกินการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผลไม้แล้วก็อาหารบางอย่างที่เราไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ ผลไม้ก็อย่างเช่น ส้มโอ ทับทิม เกรปฟรุตนะคะ แล้วก็เสาวรสค่ะ มีสี่อย่างที่ทำให้ระดับยากดภูมิของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปอะค่ะ แล้วก็อาหารพวกที่ไม่สุกหรือว่าแบบ เอ่อทิ้งไว้นานแล้ว อย่างเช่นซูชิอาหารดิบๆที่เป็นแซลมอนหรือว่าเอ่อผักอะค่ะที่แบบเป็นผักสดๆอย่างเงี้ยก็ควรจะผ่านการที่ทำให้ร้อนก่อนหรือว่าทำให้สุกก่อนแบบนี้ก็จะเหมือนกับช่วยให้เอ่อร่างกายเราไม่ติดเชื้อได้อะค่ะ เพราะว่าการกินยากดภูมิมันทำให้ร่างกายของเรา ภูมิคุ้มกันต่ำอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญก็คือเราต้องใส่แมสตลอดเวลา เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของ ระบาดของโควิด แล้วก็แบบเหมือนมีเชื้อโรคต่างๆเยอะเลยอะค่ะ แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบ แล้วก็แบบถ้ามีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราก็คือปรึกษาหมอดีกว่าที่จะแบบไป search ในเน็ตเองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปหลังจากเปลี่ยนไตอีกก็คือ ตอนก่อนที่เราจะเปลี่ยนไตเราต้องไปฟอกไตใช่ไหมคะ อย่างหนูหนูก็เรียนไปด้วยแล้วก็ต้องฟอกไตไปด้วยก็คือต้องไปฟอกไตตั้งแต่ตีห้าหรืออะไรเงี้ย แต่พอเปลี่ยนไตปุ๊บก็สามารถจัดการเวลาการเรียนได้ดีขึ้น แล้วก็ เหมือนกับต้องคอยกังวลแค่เรื่องเวลาของของการกินยาอย่างเดียว ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งจัดตารางเวลาว่าเวลานี้เรียนเวลานี้ฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีขึ้น ก็เดี๋ยวนี้ก็คือมีเทคโนโลยีเข้ามาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเข้ากลุ่ม อย่างเช่นกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ ของคนที่เขาแบบเคยเปลี่ยนไตแล้ว หรือว่ามีข้อสงสัยในการที่จะเปลี่ยนไตอย่างเงี้ย เขาก็จะมี การนำความรู้หรือว่าการนำปัญหาต่างๆเนี่ยมาปรึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ ตอนนี้หนูกินยากดภูมิอยู่ทั้งหมดสามตัวนะคะ ก็จะเป็นโปรกราฟสามมิลลิกรัมนะคะ สามเม็ดเช้า ก็คือตอนแปดโมง แล้วก็สามเม็ดตอนเย็นก็คือตอนสองทุ่ม แล้วก็ ตัวเซลเซตกินสามเม็ดตอนเช้าแปดโมง แล้วก็สามเม็ดตอนเย็นตอนประมาณสองทุ่มค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเพนิซิลลินจะกินหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าค่ะ ก็คือวิธีการในการกินยากดภูมิของหนูก็คือหนูเป็นคนที่ต้องไปเรียนต้องแบบทำกิจกรรมเยอะแยะ หนูก็เลย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ในโทรศัพท์ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าพกโทรศัพท์ไว้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ ตั้งนาฬิกาปลุก ถ้าสมมติเราเป็นคนขี้ลืมมากหรือว่าแบบมีอะไรที่ต้องทำเยอะมาก เราก็จะตั้งนาฬิกาปลุกถี่ๆหน่อย อย่างเช่นอย่างหนูหนูตั้งหกครั้ง สามครั้งก่อนกินยา แล้วก็สามครั้งหลังกินยาเพื่อเตือนตัวเองว่าเออเราต้องไม่ลืมกินนะ แล้วก็ตั้งแต่หนูเหมือนกับได้รับยากดภูมิอย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงแรกๆก็จะได้รับที่มันปริมาณที่เยอะใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงกับตัวเราได้ อย่างเช่น ของหนูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผมร่วงใช่ไหมคะ แล้วก็มือสั่นนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้กระทบกับการทำงานอะไรของเรามาก แล้วก็ เอ่อเป็นสิวบ้าง แล้วก็มีน้ำหนักขึ้นตัวบวมอะไรแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่บางทีเรากินยากดภูมิเยอะใช่ไหมคะ การที่เราเอ่อจัดเก็บใส่กล่องยาบางทีมันจะเป็นช่อง แล้วก็มันไม่สามารถเหมือนกับพับเป็นรูป หรือว่าเก็บใส่กระเป๋าได้ง่ายอะไรเงี้ยหนูก็เลยเปลี่ยนจากการใส่เป็นกล่องใส่ยาเป็นเอาไปใส่ถุงที่มันเป็นลายแบบน่ารักน่ารักเป็นซิปล็อกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะพกไปไหนได้ง่ายขึ้นก็ต่อไปก็คือการกินยากดภูมิเนี่ยมันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันต่ำใช่ไหมคะเราก็จะต้องดูแลตัวเองดีๆอย่างเช่นถ้าออกไปข้างนอกก็ใส่แมสหรือว่าเจอคนเยอะๆก็ใส่แมสฝุ่นควันอะไรอย่างนี้ก็เป็นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอได้เหมือนกัน
วันนี้เราได้ประสบการณ์หลังการปลูกถ่ายไตจากการบอกเล่าของคุณเกตกนก หวังว่าผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายไตที่ได้รับการดูวิดีโอนี้ จะทำให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจและมั่นใจว่าการรับประทานยากดภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องทำได้ไม่ยากและส่งผลดีต่อท่านมากเลยนะคะ ทางเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณคุณเกตกนกมากนะคะที่ร่วมแลกเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ